นิทานเรื่องเบลล่าสุนัข K9 ผู้กล้าหาญ ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งมีสุนัขตัวหนึ่งชื่อเบลล่าเป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่ฉลาดและขยันมาก เธอได้รับการฝึกให้เป็นสุนัข K9 ซึ่งช่วยตำรวจในการจับผู้ร้ายค้นหาของสำคัญและปกป้องผู้คน วันแรกที่เบลล่ามาถึงเธอได้พบกับพี่ตำรวจไมคู่หูของเธอตำรวจไมลูบหัวเบลล่าเบาๆแล้วพูดว่า ต่อไปนี้เราจะเป็นทีมเดียวกันนะเบลล่า เบลล่ากระดิกหางดีใจและเห่าตอบรับ เบลล่าต้องฝึกหนักทุกวันเธอต้องเรียนรู้การฟังคำสั่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางวิ่งเร็วๆและใช้จมูกดมกลิ่นหาสิ่งของที่ซ่อนอยู่ วันหนึ่งตำรวจไม่ซ่อนลูกบอลกลิ่นพิเศษไว้ในสนามหญ้าแล้วบอกว่า เบลล่าตามหามันให้เจอ เบลล่าสูดจมูกฟุดฟิตเดินดมกลิ่นไปมาสักพักเธอก็เห่าเสียงดังและขุดดินเล็กน้อยเจอลูกบอลจนได้ตำรวจไม่ตบมือให้พร้อมชมว่า เก่งมากเบลล่าเธอเป็นสุดยอด K nine ตัวจริง วันหนึ่งมีเด็กชายชื่อโทนี่หายตัวไปในสวนสาธารณะแม่ของโทนี่ร้องไห้และขอให้ตำรวจช่วย ตำรวจไม่ก้มลงพูดกับเบลล่า เบลล่าใช้จมูกของเธอช่วยหาโทนี่ให้เจอ เบลล่าดมเสื้อของโทนี่ที่แม่ของเขานำมาให้แล้วรีบวิ่งนำทีมตำรวจไปเธอดมกลิ่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอเด็กชายที่นั่งร้องไห้อยู่หลังต้นไม้ใหญ่ โทนี่ยิ้มออกมาทันทีที่เห็นเบลล่าและกอดเธอแน่นตำรวจไม่พูดว่า เก่งมากเบลล่าเธอช่วยชีวิตเด็กชายคนนี้ได้ คืนหนึ่งมีโจรพยายามแอบเข้าไปขโมยของในร้านค้าตำรวจไม่พาเบลล่าออกตรวจตรา ทันทีที่เบลล่าได้กลิ่นแปลกๆเธอก็เห่าดังลั่นและวิ่งไปที่ร้านค้าอย่างรวดเร็วโจรตกใจและพยายามหนีแต่เบลล่ากระโดดขวางทางเอาไว้ทำให้โจรต้องยอมจำนน ตำรวจไม่ใส่กุญแจมือโจรพร้อมพูดว่า ฝีมือเบลล่าไม่มีใครหนีรอดแน่ เบลล่ากระดิกหางอย่างภาคภูมิใจ หลังจากภารกิจมากมายผู้คนในเมืองต่างรักและชื่นชมเบลล่า วันหนึ่งนายกเทศมนตรีจัดงานมอบเหรียญกล้าหาญให้เธอพร้อมพูดว่า เบลล่าเธอคือฮีโร่ตัวจริงของเมืองเรา ทุกคนพากันปรบมือและส่งเสียงเชียร์เบลล่ากระดิกหางอย่างมีความสุขและรู้ว่าเธอจะเป็นสุนัข K nine ผู้กล้าหาญตลอดไป นิทานเรื่องนี้ช่วยให้เด็กๆเข้าใจว่าสุนัข K nine คือสุนัขตำรวจที่ได้รับการฝึกฝนให้ช่วยเหลือผู้คนและพวกเขาก็เป็นฮีโร่ในชีวิตจริง จบบริบูรณ์